ดีจ้ามาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้จะต้มเศษเนื้อ วันนี้ต้มเศษเนื้อจ้ะต้มแบบอีสานนะคะ ต้มเศษเนื้อนี้เศษเนื้อนะคะ เศษเนื้อซื้อมาครึ่งโลจ้าล้างน้ำสะอาดใส่เกลือ ใส่แป้งมันเข้าไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ใบมะขามอ่อนจ้านี่คือใบมะขามอ่อนนะคะ ซื้อมาใบมะขามอ่อนจะต้มใส่ใบมะขามอ่อนจ้า เครื่องของเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราก็จะทุบก่อนนะคะ ทุบหอมหอมแดง หอมแดง ใส่หอมแดงเยอะๆใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ทุบไปก่อนจ้า เศษเนื้อนะต้องใช้เวลาต้มเป็นชั่วโมงจ้ะ ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ มันจะได้เปื่อยๆนะคะ ตะไคร้ใส่เยอะหน่อยตะไคร้ ตะไคร้สี่ต้น ตะไคร้สี่ต้นนะคะ ตะไคร้สี่ต้น ใส่เยอะหน่อย ใส่เครื่องเยอะๆนะคะ หั่นข่าก่อน <coughs> ข่าก็ใส่แง่งหนึ่ง ใส่เยอะหน่อยใส่ข่าเยอะหน่อยนะคะ ใส่ข่าเยอะหน่อยจ้า ต้มเนื้อเนี่ยต้องเครื่องเครื่องต้องถึง เครื่องต้องเยอะจะต้ม ต้มเนื้อ ใส่เครื่องเยอะหน่อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะใส่พริกป่นเราจะใส่พริกป่นนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขาดไม่ได้นะคะใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ใส่เยอะหน่อยล้างน้ำก่อน เครื่องทุกอย่างล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ใบมะกรูดล้างหน่อย ใส่ใบมะกรูดเยอะหน่อยนะคะใบมะกรูดเราจะใส่หมดห่อไปเลยนะคะ จะได้หอมๆจ้ะเพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยซื้อไว้นานแล้วเดี๋ยวมันจะเสีย ใส่ไปเยอะหน่อย เดี๋ยวจะใส่พริกป่นเอา ทำแบบสูตรอีสานจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ขาดไม่ได้นี่นะคะ ตัวเอกเลยนะคะ นี่ใบมะขามจ้ะ นี่คือตัวเอกนะคะ ใส่ใบมะขามจ้ะ วันนี้ทำแบบอีสานนะคะ เศษเนื้อครึ่งโล เรามาทำกันเลยจ้า นี่จ้ะ ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่เครื่องไปเลยจ้ะ ใส่เครื่องไปเลยนะคะ ใส่เกลือไปด้วย ใส่เกลือไปช้อนหนึ่ง รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เศษเนื้อเข้าไปต้มนะคะ มาจะใส่มะขามเปียกเข้าไปด้วยนะคะ ใส่มะขามเปียกเข้าไปด้วยจ้ะ มะขามเปียก ใส่มะขามเปียก โอเค ต้มให้เดือดก่อนจ้า มาจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว ใส่เนื้อเข้าไป ต้มหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันเหนียว มันมีเอ็นมีอะไรด้วย โอเค ไม่ต้องคนมาก มาจ้า เราต้มไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เปื่อยกำลังกินจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไป ไม่พอเค็มนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาเข้าไปก่อน ใส่น้ำปลาแล้วมาชิมดูนะคะ เมนูนี้ตั้งก็มาอยู่ฮ่องกงสามสิบกว่าปี เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะคะ เคยกินสมัยเด็กๆ เคยกินสมัยเด็กๆ เมื่อตอนไม่กี่ขวบนะคะ เค็มพอดีแล้วโอเค เค็มพอดีนะคะ เปรี้ยวพอดี เปรี้ยวพอดี ทีนี้เราก็ใส่ใบมะขามเข้าไป ใส่ใบมะขามเข้าไปใส่หมดไปเลยนะคะ เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวไม่เยอะ ใส่ใบมะขามเข้าไปมันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวมันก็พอดีนะคะ ใส่มะขามใบมะขามเข้าไป ปิดไฟ ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นเข้าไป พอขนาดนี้พอดี เผ็ดมากเดี๋ยวกินไม่ได้ แซ่บจะแซ่บๆนะคะ ใส่ใบมะขามเข้าไปก็ปิดไฟก็พอดีนะคะ ชิมดูก่อน ใส่แต่ใบมะขามพอ อย่างอื่นไม่ต้องใส่ อันนี้สูตรแบบบ้านๆ ชิมดูก่อนจ้า อืม อร่อยเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มพอดี เผ็ดกำลังพอดี อร่อยแล้วจ้ะ เซฟเซฟ นี่นะคะ ก็จะมีกินกับข้าวเหนียวดำจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ กินนะคะ ต้มเนื้อ ต้มเศษเนื้อกินกับข้าวเหนียวดำจ้า แซ่บๆนะคะ นึกอยากจะกินจ้า อืม อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวกำลังพอดี มันต้องออกเปรี้ยวหน่อยๆนี่จ้ะ อร่อยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ